โอเค สวัสดีครับ นี่คือรายการ NSK TV นะ และเกมที่คุณกำลังรับชมอยู่ นั่นก็คือเกม Resident Evil 5 นะฮะ ก็เราจะมาเล่นกัน นะ ไม่ ว่างๆไม่มีเล่นนะ ก็เลยโหลดเกมมาเล่นนะ เกมเนี้ย ก็ อย่างที่ ได้เล่าเรื่องมา มัน พวกสหรัฐไอ้พวกไอ้เนี่ยอะไรวะ พวก ไอ้พระเอกเนี่ย มันส่งอะไรวะ หัวหน้าส่งพระเอกมาก็แบบมาตรวจสอบนะ ในเมืองนี้นะมันมีอะไรผิดปกตินะฮะ เนี่ยนะตีนอยู่ มองคุยสัตว์ไปแล้วไอ้เหี้ย ไม่เสียเวลาไปเลย <laughs> เสียงเหี้ยวะ ใช่ไหม ไม่มีใครเลย เหี้ย ก็เกมนี้ผมเล่นจบไปแล้วนะ รอบหนึ่งนะ ก็สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ คนที่โหลดมาใหม่ๆนะ คนที่เล่นจบไปแล้วนะ ทีหนึ่งมันจะมีให้เลือกใหม่ด้วยนะฮะ นิวเกมบวกนะ นั่นก็คือสามารถเล่นเป็นคริสหรือคริสกับเชลว่าได้นะฮะ เลือกได้2ตัวนะฮะ อันนี้ผมเล่นเป็นคริสไปก่อนแล้วกัน เล่นแต่แรกเลย เปิดตัวไปทีบแม่งไอ้สัส โอเค คุย เฮ้ย มึงเข้ามาข้างในก่อนดิ เนี่ย ข้างในเนี่ย สัส โหลด
You too.
นี่คือร้านขายเนื้อ ไอ้เหี้ยเกลียดภาคเลยสัส ภาคไปเรื่อง เฮ้ย เดี๋ยวเขาจะเอาปืนให้เรานะฮะ ปืนกับอาวุธ ป้องกันตัว แล้วก็ชุดเกราะ ตรงนั้นนะ น่ะ เห็นว่ากล่อง เฮ้ย เนี่ย กล่องพิเศษเนี่ย เอาไปดูดิ เนี่ย กล่อง มีอะไรวะ แล้วก็จะเปิด
Grab your weapons. The operation's already started.
มีชุดนะ ก็ต้อง เฮ้ย ไอ้สัส ไอ้มันของกูดิวะ ไอ้เหี้ยเหลือได้ไงวะ ของกูที่เล่นจบไปแล้วอะ
You'll find your weapons in the case there. Take whatever you think you'll need.
โอเค ใส่ผิดที่ใส่ไม่ใช่นะมันลองนะ
Destination coordinates?
Town square's up ahead. Go through there. Alpha team's waiting at the deal location.
อัลฟาทีม
Good.
เยี่ยม
What do you know about Ouroboros?
โอโลลอส โอ ลอส
Mostly just rumors.
เชื้อไวรัสชนิดหนึ่ง นะ
Something about visions of a doomsday project.
Doomsday sounds about right, and apparently it is no rumor.
You're kidding, right?
You must find a man named Irving. He is our only lead. And be careful out there.
ดูไอ้แค่หนอนแดก เคลียร์กับเรื่องนี้ก่อน ทำไงดี เอาทิ้งไปก่อนนะ ทิ้งไปเลย เพราะว่าเราไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้ว ฉีดแม่งเลยซ่า
Thanks.
เพราะมันไม่มีตั้งแต่แรกแล้วนะ เราก็เล่นใหม่กันเลยดีกว่า
Take this!
เราจะเอาออกทั้งหมดนะ เล่นใหม่ นะฮะ แต่ปืนนี่ช่างแม่ง กล่องจุกกล่อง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  มันจะมีกระสุนอยู่บางกล่อง
Remember, we're a team.
กล่องนี้ไงกระสุน
Whatever happens, we stick together.
เอาไม่ใช่ตังค์
Don't worry.
ผู้หญิง เชื่อว่าไม่มี
I may not be a big deal,
กระสุนเลย ไปหาเขา
but I can still hold my own.
ขาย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  ถือมีดนะ เฮ้ย ยิงกาได้ตังค์แต่เราไม่ยิง ยิงเลยดีไหมเนี่ย ไอ้ชิบหาย แป้งหลับ เอาดรอปเงินเด้อ อย่าไปอย่าไป เปิดมาอ่ะ กระสุนมีไหม กินเฮิร์บ อุ้ยชิบแม่งฟันว่าวฟัน ไอ้คิดทำไมไม่มีกระสุนให้เก็บเลยวะ เพราะกระสุนกูเยอะเกิน กินเฮิร์บ คอมแบทนะฮะ คอมไบคอมไบ สิ่งเชี่ยมีคนโดน ดีจ้า W รีบรันกูรู้แต่แล้วกด V แน่ เฮ้ย แดกเฮ้ยยังไม่อยากกิน มึงลองกินไอ้สัตว์ แดกเข้าไปแล้ว อะไรวะ วู้เมื่อกี้เห็นนะ ชาวล็อกไอ้สัตว์
Are you okay?
วู้ข้างข้าง ติดคอติดคอส้นตีนติดคอ วู้ เริ่มไม่ดีนะฮะ ว้าว รับโอ้โห สวนสวนสวน เตะซ้ำตายตายตายไหมตายไหม อ๋อตายแล้ว มันไม่สลายนะฮะ
They didn't move like any zombies I've ever seen.
ซอมบี้
You grab it.
Okay.
เก็บไปเก็บไป มี5นัดเก็บ ทางไหนวะอ๋อนี่ กด M นะเพื่อเปิด GPS Map วู้ ฮ่าฮ่า ไอ้เหี้ยยัดเก้ไปไปไป
Here. We need to get to that house. We'll have a better chance of fighting them
อันนี้ให้หนีอย่างเดียวฮะ หรือว่าจะสู้ก็ได้แต่ ปิดแม่งเลยซาด
Come in, Kirk.
แม่งเถอะ
The locals were hostile and we had to use force.
เฮ้ย
We don't have any contingency plans for this situation, do we, Kirk?
เก็บมาก่อนนะกิน เฮิร์บแดง อะไรวะ อ๋อบอม เก็บไป
Was HQ expecting this?
Come on!
ทีบทีบทีบให้ทีบสองคนไอ้พลัง อะไรวะ เฮ้ยกระสุน
You grab it.
เก็บไป ฟันทีเดียว3กล่อง
Take it.
Okay.
เรามี50นัดละ จำดาว มันก็น่าเบื่อเหมือนกันนะต้องมานั่งเล่นใหม่ แต่ท่านผู้ชมเราก็ไม่เป็นไรนะเล่นใหม่ไป เล่นใหม่ได้ ปีนขึ้นไป ข้างหลังมีอะไรไหมไม่มี คอมไบ โอเค
Take it.
Okay.
Come on!
Roger.
You grab it.
Okay.
Take it.
Roger.
ฮ่าฮ่าฮ่าโอเค โอ้โห เอาล่ะ ก็ต่อด้วยนะ ในเวลาแต่จะสู้แล้ว ไม่มีใคร เช็คแม่งไป ลงจำดาว ตรงนี้มีกินเฮิร์บกับกระสุนนะ
Roger.
ไป วันนี้ รู้สึกมันจะให้กินเฮิร์บเยอะเลยนะ โอเคเข้าไป เจอฉากคัสซีน อะไรวะน่ะ เดี๋ยวเข้าไปดู โอ้ยดัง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  ฮะ ไอพ่อค้าที่ให้ปืนเรามาเนี่ยจะโดนฆ่า <laughs> สาอะไรวะ
Wait a minute.
Versus เย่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  เย่เย่ บูเรียจะจู้ โอ้ มาแล้วมาแล้ว เอาเวลาอกหลงแล้วนะคิสเล็ดดิ ตังเก็บไปก่อน เฮ้ย เก็บเองเก็บเองเอ้ยเอ้ยดัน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  ดันก่อน ออกไปก็หน้าต่างดันหน้าต่างด้วย บังไว้บังไว้บังไว้ โอเคได้แล้ว เราเก็บเองก่อน60 นัดยังไม่เต็ม ยัง10นัดก็ยังไม่เต็ม เดี๋ยวจะรอก่อนยังไม่เข้ามาเลย แต่เราก็ยิงจากด้านนอกได้นี่หว่า หัวแตก เฮ้ยพังแล้วนี่หว่า เข้ามาทำไมไม่ต้องไม่ต้อง ทำอะไร <laughs> เข้ามาตายข้างใน โหสั่นเลยมั้ยเฮ้ยเอาไป เฮ้ย ปืนเราแรงนะครับเกรดมาดี เฮ้ยกระสุนเปล่าให้ผู้หญิงไป โอเค โอ้หลับ ตัวใหญ่ยังไม่มา เฮ้ยเอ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 ้ยบนเหรอบนเหรอ บนใช่ไหม
Come in. The locals are hostile. The gate is sealed, and we're trapped.
หลับหลับหลับ
Roger that. Just sit tight. I'm on my way. Did you hear that, Sheva?
จะถึงที่มันตอนที่มันมาแล้ว
Help is on the way.
Got it.
อยู่ข้างนอกดีกว่า ข้างบนก็มาเดี๋ยวตัวใหญ่ก็มาละ พี่บึ้มเรานะจะมาตรงนี้มั้ง ตรงไหนวะ นั่นไง เฮ้ย หลบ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 ก่อนหลบก่อนหลบก่อน ฮะต่อยต่อยต่อย พลาดก่อนแล้วตอนเนี้ย ไม่สนอะไรแล้ว รีบหนีรีบหนี Come on ตรงนี้จะมีปืนจำได้ งา เราเก็บไปก่อนนะ ไว้อันที่สองเอ้ยอย่าเพิ่ง เฮ้ยพี่เพิ่มมา ไม่มีอะไรบ้าง ตังก่อน เดี๋ยวเลี้ยงก่อนดิเลี้ยงก่อนเลี้ยงก่อน ยิงหัวไปยิงหัวไป เฮ้ยอย่าเพิ่ง เราต้องไปทางอื่นก่อน จำจำจำเอาลงไปข้างล่าง เก็บกระสุนก่อน ทำไมมันไม่เติมวะ คอมแบทดิ คอมไบอะคอมไบ เอ้ย ช่างแม่ง เฮ้ย อย่าเพิ่งเข้ามานะฮะ ยิงต้านเอาไว้ก่อน จะมาแล้ว อัปเปอร์คัต เอ้ยเอ้ยเอ้ยรีบขึ้นรีบขึ้นรีบขึ้น เพราะมันจะขึ้นมาไม่ได้นะตอนนี้ Come on launcher เออ หลับหลับ เฮ้ยอะไรอะ ห้องพังห้องเข้าไปนะ ตายแล้ว เฮ้ยตรงนั้นมีกินเฮิร์บ มีอันที่เราต้องเข้ามาก่อน เคลลงไปกัน เฮ้ยเก็บสุนได้ มึงอะไรแล้วอะไรแล้ว อะไรแล้วเฮ้ยเชี่ยแม่ง อย่าฟาดกูอย่า ไม่ Come on เราต้องสะสมกินเฮิร์บไปก่อน เดี๋ยวเราต้องใช้เพราะแม่งเสียเลือดไป เข้ามา เข้ามาไม่ได้หรอกตรงนี้ โลเบอร์โลเบอร์ เฮ้ยไอ้ขี้แม่งคอนยักษ์ คอนยักษ์ขึ้นตรงนี้ได้เหรอ มันขึ้นไม่ได้นะคอนยักษ์ แล้วมันก็จะตายเอื้อหลับ เอาไปเอาไปเอาไปเดี๋ยวลงแมวข้างล่างก็ได้ ยืนเออยืนเออ มอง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  เก็บตังค์เก็บตังค์ไว้ก่อนกระสุนจะหมดแล้วเนี่ย จะมาแล้ว เฮ้ยมือสั่น อ้าว เฮ้ยไม่มีกระสุนเลยเหรอ เฮ้ยนั่นไงกระสุน นี่ใส่ไป เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ย เอาไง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  จะเอาไงเล่า เอ้าเดินนี่เหรอเฮ้ย โอ้โห เฮียแม่งโหสัตว์ แป๊บนึงเก็บก่อน จะมาแล้ว ยิงหัวไปยิงหัวไป ไอ้พวกนี้ยิงสองนัดก็ตายแล้ว เอ้ยเก็บไม่ทันโอ้ no วู้ฮู้มาแล้วเครื่องบินจีมิสไซล์นะพังประตูให้เรา นั่นไงประตูสีแดงๆใหญ่ๆ หาที่กันบ้างลึบ วู้ฮู้ RPG นั่นแป้งโอ้ คือเลเปอร์เก็บโกคันน่ะ น่ะ ไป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  ก็จบกันไปนะฮะกับ chapter 1-1 นะฮะ chapter แรกของเรา นะฮะก็ เดี๋ยวคลิปหน้ามาจาก chapter 2 นะฮะ นี้ก็ไม่มีละนะเดี๋ยวค่อยเล่นใหม่นะ chapter 2 เดี๋ยวค่อยไปดูคลิปหน้านะสวัสดีครับ